สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะทุกคน ได้เวลารับประทานอาหารเช้าแล้วนะคะ วันนี้เราจะทานอาหารแบบง่ายๆค่ะ เป็นไข่เจียวค่ะ เราจะใช้ไข่ทั้งหมดสองฟองนะคะ เพราะว่าหนึ่งฟองมันไม่อิ่ม เราจะใช้ไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่ผสมกัน ไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะ เพราะว่าเรามีไข่ทั้งสองชนิดนะคะ แต่เบื่อตรงที่ไข่เป็ดเปลือกมันแข็งนะคะ เวลาตอกไข่มันไม่ค่อยแตก แล้วก็มันต้องใช้แรงกระแทกนิดหนึ่ง มันเลยทำให้เศษเปลือกไข่เล็กๆลงไปผสมกับไข่ทุกครั้งเลยนะคะ เวลาเคี้ยว texture มันประหลาดๆระหว่างรอปรุงไข่นะคะ เราก็ตั้งน้ำมันรอเลยนะคะ จะได้รวดเร็วในการทอดนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาตราหอยเป๋าฮื้อนะคะ รสชาติมันไม่ค่อยเค็มมาก มันรสชาติมันอร่อยกลมกล่อมนัวๆหวาน บอกไม่ถูกแต่อร่อยจริงไม่ได้เค็มแบบ ไม่ได้เค็มอ่ะ พูดได้แค่นี้นะคะ นี่ค่ะน้ำมันของเรานะคะ น่าจะใกล้จะร้อน แล้วก็ตีไข่ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ค่อยๆเทนะคะ อยากเทจริงๆอยากเทยังไงก็ได้นะคะ นี่ค่ะเวลาที่น้ำมันร้อนนะคะ ไข่เรามันก็จะฟูขึ้นฟูขึ้นฟูขึ้น ฟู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 ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะทอดทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมากลับด้านนะคะ ระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมข้าวรอเลยค่ะ นี่ค่ะ พอฝั่งหนึ่งมันฟูแล้วนะคะ แล้วก็กลับอีกฝั่งนะคะ เพื่อมาทอดใหม่ให้สีสันสวยงาม ไข่ก็จะฟูขึ้นฟูขึ้นคล้ายๆกับเห็ดบานนะคะ นี่ค่ะ นี่คือไข่เจียวของเรา เสร็จแล้วค่ะ ไม่ได้ถ่ายตอนตักข้าวนะคะ เนื่องจากข้าวมันก็จะเสีย ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการชิมที่เราชอบมาก คำแรกนะคะ ต้องดมกลิ่นก่อน เป่าเล็กน้อยเนื่องจากมันร้อนนะคะ อืม อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยค่ะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ เป็นไข่ทอดน้ำปลา แล้วก็ใส่ผงปรุงรสเข้าไปนิดนึง เพื่อให้มีความอูมามิ อีกหนึ่งคำค่ะ Perfect.